สวัสดีค่ะมาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะเนาะ อ่ะวันนี้เรามาอยู่ที่สูตรหวยฮานอยกันนะคะ อ่ะ มาดูผลฮานอยกันสักหน่อยนะคะเนาะ อ่าพิเศษนะคะ อ่าซูมกล้องนิดนึงเนาะ อ่ะ วันนี้ฮานอยพิเศษนะคะออกกันที่ ศูนย์เก้าอ๋อขออภัยนะคะขอเขียนพิมพ์ผิด อ่ะ ศูนย์เก้าศูนย์นะคะข้างล่าง สองสามนะคะเนาะ แอดให้เพื่อนๆนะคะ เด่นเจ็ด ไม่มานะคะ รองหก ไม่มานะคะและแปดก็ไม่มานะคะอันนี้หลุดนะคะ อ่ะหลุดกันไปนะคะวันนี้เนาะ กับฮานอยพิเศษนะคะหลุดมาดูในคู่ชุดนะคะ เก้าศูนย์นะคะ แอดมีแต่แอดไม่ได้เลือกให้นะคะเนาะขออภัยจริงๆนะคะเนาะ อ่ะ เรามีเก้าศูนย์นะคะส่วนสองสามนะคะ แอดไม่มีนะคะเนาะ อ่ะ ในสูตรมีนะคะแต่แอดไม่ได้เลือกให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะขออภัยนะคะเนาะ อ่านะคะ อ่ะมาดูต่อนะคะกับฮานอยปกตินะคะ ฮานอยปกติออกอยู่ที่ สามห้าเก้านะคะ ข้างล่างสี่สี่เนาะแอดบอกกับเพื่อนๆนะคะว่าท่านใดชอบเบิ้ลนะ แอดขีดสีเหลืองให้นะคะจะมีอยู่ที่เจ็ดเจ็ดหกหกสามสามห้าห้า สี่สี่นะคะ แต่แอดไปกระบาดเลือกที่เจ็ดเจ็ดให้กับเพื่อนๆเนาะขออภัยนะคะ มาออกโซนนี้กันนะคะเนาะ ที่สี่สี่นะคะ แอดว่ามันจะมีเบิ้ลอยู่นะคะในช่วงนี้เนาะ ส่วนเลขล่างนะเลขบนนะคะ อ่ะ แอดเฉียดให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะ แอดเลือกที่ สี่เก้าเก้าสี่นะคะเนาะ ไปออกที่ ห้าเก้าเก้าห้านะคะเนาะ เฉียดกันไปหนึ่งแต้มนะคะเนาะไม่งั้นเราจะถูกทั้ง บนและล่างนะคะเนาะเฉียดบนกันไปหนึ่งแต้มนะคะก็คือ สี่เก้าเก้าสี่เนาะมาออกที่เก้าห้าห้าเก้านะคะเนาะขออภัยนะคะอ่ะมาดู วี ไอ พี กันนะคะ ออกกันที่ สอง แปดสามข้างล่าง เจ็ดสามนะคะอันนี้แอดให้เด่นที่สี่นะคะ อ่ะไม่มาเนาะ อ่ะแอดลืมพูดไปตรงนี้นะคะเด่นเจ็ดนะคะไม่มา หกไม่มานะคะไปเข้าหลักร้อยก็คือสามนะคะเนาะ ติดโซนสามหลักร้อยนะคะเนาะ อ่ะ มาดู วี ไอ พี นะคะ แอดให้เด่นสี่ไม่มา ลองศูนย์ไม่มาและเก้าก็ไม่มานะคะ ในชุดวิ่งนะคะ วี ไอ พี หลุดนะคะเนาะ อันนี้เข้านะคะ วี ไอ พี หลุดนะคะส่วนในคู่ชุดนะคะแอดเลือกให้เพื่อนๆที่ เจ็ดสาม หกสาม สี่เก้า หกเจ็ด สี่สาม เจ็ดเจ็ดนะคะ เนาะ มาเข้าโซนนี้เลยนะคะเต็มๆอ่ะ วันนี้ ไม่ต้องเสียใจนะคะเข้าหนึ่งหน่อยนะคะเนาะ ส่วนสามแปดนะคะแอดเลือกสีอยู่นะคะแต่แอดไม่ได้การระบาดหลังให้เนาะ ก็ ขออภัยนะคะเนาะอ่ะ ในนี้ถูกกันทั้งบนและล่างนะคะแต่ว่า แอดไปการระบาดอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ เนาะ แต่ว่าสีในชุดแอดเลือกอยู่นะคะคือแปดสามสามแปด ไม่ได้การระบาดให้กับเพื่อนๆเนาะขออภัยจริงๆนะคะเนาะ อ่ะวันนี้เรามา เริ่มใหม่กันเลยนะคะเนาะ อ่ะ มาดูชุดใหม่วันนี้กันเลยนะคะ ขยับกล้องนิดนึง อ่ะ วันนี้นะคะโซนแรก อ่ะ ขอดูชุดแรกกันเลยนะคะ ชุดแรกวันนี้เนาะ แอดว่าน่าจะมีติดเบิ้ลนะคะ เนาะแอดขอเขียนเบิ้ลเบิ้ลก่อนเลยนะคะ อ่ะเบิ้ลเบิ้ลนะคะ อ่ะท่านใดชอบเบิ้ลเบิ้ลนะ จัดกันไปก่อนเลยนะคะ เบิ้ลแรกนะคะจะมีอยู่ที่ อ่า ห้าห้านะคะ หกหกนะคะ แปดแปดนะคะ ห้าห้าหกหกแปดแปดนะคะเนาะชุดนี้นะคะ อ่ะ มันจะมาในโซนนะคะ สามสามนะคะเนาะอ่ะ นี่จะเป็นโซนเบิ้ลเนาะโซนเบิ้ลกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกกันเนาะว่าเราจะเลือกโซนไหนนะ ในกาลบาทนะคะเนาะ มาดูชุดคู่ต่อมานะคะ มาโซนสายสองเลยนะคะเนาะ สองหนึ่งนะคะ สองสองนะคะ สองสี่นะคะ สองห้านะคะ สองหก และสองเจ็ดนะคะเนาะ สองแปดนะคะ และสองเก้านะคะเนาะอ่ะ นี่จะเป็นในโซนเลขนะคะ ชุดต่อมานะคะ โซนสายเก้านะคะ เก้าหนึ่งนะคะ เก้าสองนะคะ เก้าสามนะคะ เก้าสี่นะคะ เก้าห้า เก้าหก และเก้าเจ็ดนะคะ อ่ะโซนสายเก้ามาครบแล้วเนาะ มาดูโซนสาย แปดนะคะ แปดหนึ่งนะคะ แปดสองนะคะ แปดสี่นะคะ แปดห้า และ แปดหกนะคะ และแปดเจ็ดนะคะ อ่ะ โซนนี้เป็นโซนสายแปดนะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ อ่ะแอดขอเพิ่มนิดนึงนะคะขอเพิ่มกันอยู่ที่ สามหกนะคะ สามแปดนะคะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นในโซนเนาะ อีกชุดหนึ่งนะคะขอเพิ่มอีกชุดหนึ่งนะคะก็ขอเพิ่มอยู่ที่ เจ็ดสี่นะคะ เจ็ดห้านะคะ อ่ะ อีกชุดหนึ่งนะคะแอนขอเพิ่มอีกชุดหนึ่งแล้วก็จะ นั่นแล้วนะคะ เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะคะ อ่ะอีกโซนหนึ่งนะคะขอเพิ่มอยู่ที่ ห้าสี่นะคะ ห้าสามนะคะ อ่ะห้าสี่ห้าสาม นะคะอ่ะ อ่ะวันนี้ครบเรียบร้อยเนาะ นะคะ มาเลือกชุดวิ่งกันเลยวันนี้เนาะ อ่ะวิ่งเด่นพิเศษนะคะวันนี้เนาะ อยู่กันที่ สอง แปด ห้านะคะ ติดที่สองที่แปดที่ห้านะ อ่ะ เด่นนะคะ เด่นแปด ลองห้ากันนะคะเนาะ อ่ะแอดขอ ใช้สีนิดนึงนะคะ อ่ะเด่นที่แปดนะคะ ลองที่สองเนาะอ่ะพูดผิดนะคะเด่นแปดลองสองนะคะส่วนชุดต่อมานะคะ จะอยู่กันที่ ห้า หก แปดนะคะ ขอเลือกอยู่ที่ติด หกนะคะและ แปดนะคะ อ่ะเด่นรองเนาะส่วน วี ไอ พี นะคะ อยู่กันที่ หนึ่ง ห้า เก้านะคะ ติดที่หนึ่งที่ห้าที่เก้ากันเนาะ อ่ะทำไมติดโซนนี้เนาะ ขอเลือกสายที่ติดอยู่ที่ ห้านะคะและเก้านะคะ อ่ะเด่นรองกันไปนะวันนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกสีกันนะคะวันนี้เนาะที่เราจะเลือกกัน ชุดแรกนะคะขอเลือกกันอยู่ที่ สองหนึ่ง เก้าหนึ่ง สองสี่ สองห้า แปดห้า แปดสี่ เก้าห้า เก้าสี่ เจ็ดสี่ เก้าสอง แปดหก หกหก ห้าห้า แปดแปด เจ็ดสอง และ ห้าสี่อ่ะ วันนี้แอดเลือกให้กับเพื่อนๆเรียบร้อยนะคะเนาะ ถ้าชอบนะคะ ตามกันไปนะ อ่ะ ชุดแรกที่เลือกกันเลยนะคะจะมีอยู่ที่ สองสี่นะคะ แปดสี่นะคะ หกหกนะคะ แปดหกนะคะ เจ็ดสี่นะคะและ เก้าหนึ่งนะคะเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะคะเพื่อนๆอ่ะ อีกหนึ่งชุดนะคะก็คือ เก้าสี่นะคะอ่ะ ท่านใดชอบนะคะ ตามกันไปเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกริ่งนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้แอดจะลาคลิปนี้ไปนะคะให้เพื่อนๆได้รับชมจะไปตามผลลาวกันนะคะเนาะ ว่าที่เราคำนวณไปเมื่อวันนะคะ วันนี้วันพฤหัสวันนี้วันศุกร์เนาะพฤหัสที่เราคำนวณกันไปผลออกมา แบบไหนนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไป พบกันนะคะคลิปหน้า สวัสดีค่ะ